วันนี้พ่อใหญ่หัวร้านก็ได้มาทำการ รีวิวด้ามจกด้ามเสียมนะครับ ทุกคนมีไม้เหลี่ยมหนึ่งอันแล้วก็ผ้าหนึ่งอันนะครับ ทุกคนพ่อใหญ่หัวร้านได้ทำการขูดขูดแล้วก็ขูดขูดนะครับ ทุกคนขูดลบเหลี่ยมมันออกนะครับ ทุกคนขูดจนกว่ามันจะเป็นไม้กลมๆเลยนะครับ ทุกคนไม่งั้นจะจับไม่ถนัดนะครับ ทุกคนเวลาไปขุดนู่นขุดนี่ขุดอะไรก็ดีนะครับ ทุกคนถ้าทำไม่ดีมันก็เป็นเหลี่ยมมันก็จับไม่ถนัดไม่ สะดวกมือนะครับ ทุกคนก็ขูดขูดลบลบเหลี่ยมมันออกให้หมดนะครับ ทุกคน ลบออกให้หมดจนกว่ามันจะกลม จับรื่นมือดีนะครับ ทุกคน พ่อใหญ่หัวล้านก็ได้ทำการขูดแล้วก็ขูดขูดขูดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็มันก็ได้ลบเหลี่ยมออกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนแล้วมันก็กลมครับทุกคนจากนั้นทำไงต่อพ่อใหญ่หัวล้านก็ทำการขูดต่ออีกต่อไปเพื่อให้มันกลม จากนั้นก็ เริ่มกลมแล้วก็ทุกคนเริ่มกลมแล้ว ได้มาแล้วครับทุกคนด้ามจกด้ามเสียมอ๋อสวยงามมากเลยครับทุกคน สวยมาก